วัสดีครับ พบกันอีกเช่นเคยครับกับช่องมอมอวอลเลย์คลิปนี้ก็มาดูเรื่องราวโมเมนต์น่ารักสีสันของวงการวอลเลย์บอลในการแข่งขัน วี เอ็น แอล สองพันยี่สิบสาม กันครับ ล่าสุดพี่หน่องปลื้มจิตถิ่นขาว อดีต เอ็ม บี คนเก่งของทีมชาติไทยของเรา แน่นอนครับว่าพี่ๆก็ยังคอยลุ้นคอยเชียร์คอยส่งกำลังใจให้รุ่นน้องอย่างเหนียวแน่น พี่ๆของเราก็เชียร์น้องๆสุดตัวแน่นอนครับ ล่าสุดพี่หน่องก็ได้มีการแชร์การเต้นของสาวๆโดมินิกันที่มีการเด้นกันได้น่ารักมากๆเลยครับ พี่หน่องเห็นแบบนี้แล้วถึงกับแท็กหาน้องๆรุ่นใหม่ของไทยของเรา แล้วก็กำชับเลยครับว่าอย่าไปยอมเขานะ ก็ถือเป็นโมเมนต์น่ารักน่ารักครับของพี่หน่องที่ได้มีการบอกน้องๆไว้ว่าอย่ายอมสาวๆโดมินิกัน พี่หน่องแซวได้น่ารักมากๆเลยครับ แล้วก็เชื่อว่าน้องๆรุ่นใหม่ของไทยของเราก็ไม่ยอมแน่นอนครับ เรื่องการแดนความสนุกการออกลีลาต่างๆ เราได้เห็นสาวไทยของเรากับโมเมนต์เหล่านี้ในการแข่งขันประเดิมนัดแรกที่พบกับอิตาลีคืนนี้เป็นอย่างแน่นอนครับ รอชมการออกลีลาต่างๆของรุ่นน้องได้เลยครับพี่หน่อง น้องๆไม่ยอมกันอยู่แล้วครับเรื่องนี้